ผลผลิตปีนี้คือจากแปลงที่ทรุดโทรม
ปีนี้แปลงนี้มีลูกทั้งหมด 105 ต้นครับ เก็บเกี่ยวไป สรุปแล้ว 25 ตัน ปีที่แล้วผมได้ 8 ตันกว่า
หนึ่งปีเป็นยังไงครับเปลี่ยนแปลง ไปด้านไหนบ้าง
ๆโอ้ ก็ต้นฟื้นไม่มีโรค แล้วก็ ชุดใบเดิมยังอยู่เหมือนเดิมพี่
นี่ครับนี่คือใบชุดใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ใบใหม่ที่แทง ใบใหม่
นี่แตกใบใหม่หมดแล้ว
ครับผม
แตกทุกต้นไหม
ทั้งแปลง ทุกต้นแล้วไม่ได้แต่งทรงพุ่มด้วยครับ
มาดูกันว่าหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับในสภาพต้นที่ไม่โทรมของแปลงล้อแม็กทำอะไรไปบ้าง และที่สำคัญคือใบชุดเดิมนะครับยังอยู่
ครับ ตัดลูกเสร็จปุ๊บ วิ่งไปซื้อไตรโคฮิเมตเลย
ใส่ต้นละเท่าไหร่ครับ
3 กิโลครับ หลังจากนั้นก็คือผมทิ้งไปสัก เกือบ 10 วัน เดิน 25-77
เริ่มเห็นอะไรถึงไม่ถึงเดิมเริ่มเดิมยอด 77
บวก ยอดเริ่มมา
เริ่มเห็นการแทง
เริ่มใช่ครับ
เริ่มเห็นปิปิใช่ไหม
ใช่ครับ
เริ่มเห็นปิปิ25 77หญิงงาม25 77 ซัลเฟตนะครับ
ใช่ครับมาใช้เคมีครับผม
แล้วก็มาบวกตัว 1500
ครับผม
เข้ามาทันเวลาพอดี
ใช่ครับ
นะครับตามเข้าไปแล้วก็ดูโอมาแคล
ครับ
นะครับแล้วทางใบตอนนี้ ใช้อะไรไปบ้าง
ทางใบ ตอนใบเริ่มผลิผมดึงใบ ใช้ตัวแตกใบอ่อน
นะครับ
แล้วก็บวกปุ๋ยตัวหน้าสูงปุ๋ยเกต 2888
ก็เป็นดูโอเฟส2888 บวกชุดแตกใบอ่อน
ครับ ครับ
นะครับปีนี้เราวางแผนที่จะ ทำใบแค่2ชุดนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งกันตรงนู้นนะครับปีนี้ได้ข่าวว่า ผลผลิตจากแปลงที่ทรุดโทรม
ครับ
เนาะที่ลงคลิปไปแล้วก็
ใช่ครับ
เปลี่ยนยังไงบ้าง
ลูกสวย ปีนี้เบอร์ ABC เยอะมากครับ
แล้วตอนนี้ใบเป็นยังไงครับสภาพใบที่แปลง
ใบก็แบบนี้เลยครับ ไม่ถอด
ก็คือใบเก่ายังอยู่พูดง่าย
ยังใบเก่ายังอยู่ครับ
ใบเก่ายังอยู่ยังมีพี่เลี้ยงแล้วก็มีใบใหม่ที่ออกมาซึ่งเทคนิคตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าเรื่องพอเรามาจัดการทางดินกันนะครับ
ใช่ครับ
พูดง่ายว่าพระเอกของเราก็คือดูโอไมโอแคล
ครับ
นะครับที่ทำให้
ใช่ครับ ต้นไม่โทรม
ใบมันแข็งแรงนานใช่ไหมลำต้นแข็งแรงใบดีเนี่ยมันใช้ได้ในทุกช่วงเลยเนาะหลังนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแทบไม่เป็นโรคครับ สารก็ไม่ต้องฉีด
ค่า pH ผมว่า สำคัญนะ
สำคัญ
สำคัญมากครับ
สำคัญมาก
ปุ๋ยได้กินเต็มที่
ถ้าพูดถึงค่า pH แล้วปีที่แล้ว1ปีที่ผ่านมาค่า pH ที่แปลงนี้ประมาณเท่าไหร่
ปีที่แล้ววัดได้สี่หน่อยๆครับ ปีนี้ขึ้นมา5 กว่า 6 เกือบ
นะประมาณ6แล้วก็ดินสมบูรณ์มากไส้เดือนเกิดเยอะ
หญ้าอย่างงามเลยพี่ตอนนี้
<laughs> มีอะไรอยากจะเสริมไหมในปีนี้
เน้นทางดิน โอเคพี่ ผมว่า
แล้วเราไม่ปวดหัว เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่ เราก็ทำเรื่อยๆ สบายชิวๆครับ ให้ดินดี
ใช่ครับ
ทุกอย่างก็ดีครับ
หลังจากนี้ พอเราได้ใบชุดที่1เริ่มแทงสม่ำเสมอแล้วใบชุดที่2เนี่ยเราจะเดินตัวไหนต่อ
ครับ เดี๋ยวพอใบผมกลางก่อน ผมจะใส่ 18 เสมอ บวกไมโครแคลอีกรอบหนึ่ง
ก็คือตัวเมอร์กาโต
ใช่ครับ
บวกเมอร์กาแคล
เร่ง
นะครับเพื่อขยายใบชุดที่ 1
ครับใช่ครับบางคนก็ว่าโอ้โหไว้ได้ไงเขาก็ยังว่าเลยต้นจะโทรมหรือเปล่า คงโทรมแน่แปลงนี้ 100% ก็ว่ามีแต่คนบอก
ก็พิสูจน์แล้วนะครับ
ครับผม
นะฮะสมาชิกนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินดูกันนะครับ ว่าตอนนี้ไม่โทรมนะครับผมเข้ามายืนยันก็ไม่โทรมแล้วก็ใบตอนนี้มานะฮะเรามาดูสภาพแปลงกันนะครับ ถือว่าสมบูรณ์ นะฮะ
ใบไม่ทิ้งพี่
มานะฮะมาแล้วนะฮะยอดมาหมดแล้วนะครับ ดูนะฮะยอดมาหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับมาทุกยอดเลยนะครับนะฮะ
อันนี้
มาหมดแล้วนะครับ ตอนนี้แขนงเริ่มมาตอนไหน
ตัดลูกเสร็จ
ผมว่ามันมา
มันต้องมาแหละแต่มันเราไม่ได้
ช่วงที่พี่ตัดลูกอะมันมา
คือมา
สังเกต
ก่อนแล้ว
เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าแปลงนี้เขาสมบูรณ์แล้ว พอสมบูรณ์ปุ๊บระบบดินดี ระบบรากเดิน
ครับ
ใบแทง
ใช่ครับ
แขนงจะแทงตาม
แค่ไหน
ใช่ครับ
มันจะมาพร้อมๆกันนะครับ อธิบายนิดนึงนะครับ แขนงพวกนี้มีความสำคัญนะครับ ต้องเลี้ยงเขาหลังจากเก็บเกี่ยวเพราะอะไร เพราะว่ายอดพวกนี้มันสร้างจิบเบอเรลลินครับ มันทำให้จิบเบอเรลลินทำงาน พอจิบเบอเรลลินทำงานยอดเราก็จะเดินไปแล้วก็จะขยาย จนกว่าเราจะไป ลดการทำงานของเขาก็คือช่วงกล่องอดอก นะครับ เราจะเอาแขนงลง
เนี่ยยอดบนเดินหมดเลย
ยอดอะ ยาวแล้วข้างล่างกำลังเดิน
ดูนะฮะดูนะครับข้างบนนะฮะดูนะครับ
เดินหมดทุก
เออ
เห็นไหมฮะสมบูรณ์มากนะครับ
ยอดครับ
สภาพแปลงค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มาก นะครับ เข้ามาเขาตกใจนะครับ เพราะว่ายอดตอนนี้เดินหมดทุกยอดนะครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นต้นที่ ทรุดโทรมมากแล้วก็ การจัดการรอบแรกก็คือยังไม่ฟื้นครั้งแรกที่ก่อนจะใช้ตัวนี้
อ๋อ
ไตรโคฮิเมตก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ก็คือปรับดินไตรโคฮิเมตกับไมโครแคลก่อน
ครับ
โอเคเขาก็ฟื้นหมดถูกไหม
ถูกครับพี่
แต่ตอนนี้ไม่ฟื้น
ไม่ฟื้น
มาเจอไอ้ตัวนี้
ถูกต้องครับ
ใช้ตาเท่าไหร่
อันนั้นผมจะ
500ต่อน้ำ200
อ่า
ประมาณนั้น 500 600
ก็ประมาณนั้น
ผมแนะนำอย่างนี้ตัวที่โทรมมากๆถึงจะแนะนำให้ใช้ไมโครฟูวิก ต้นที่ไม่โทรมไตรโคฮิวเมตก็ตอบโจทย์แล้ว ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับก็คิดว่าท่านไหนที่ยังไม่มีแนวทางนะครับ ก็ต้องลองเปิดใจนะครับแนวทางของหญิงงามนะครับเน้นการจัดการทางดินเป็นหลักนะครับเพราะว่าถ้าดินดีแล้วมันตอบโจทย์ขนาดไหน เนาะ
ต้นดีฟื้น 100% พี่
นะครับแล้วก็ฝากน้องสมศักดิ์นะครับ ท่านไหนที่อยู่ระยองใกล้พิกัดอำเภอแกลงนะครับร้านสมศักดิ์เคมีอยู่พิกัดไหน
อยู่ถนนเลี่ยงเมืองแกลงฝั่งระยองหลังป้อมกู้ภัยเลี่ยงเมืองแกลง
ป้อมกู้ภัยเลี่ยงเมืองแกลงทางมาแหลมแม่พิมพ์
ใช่ครับ ครับ
ถ้าท่านไหนอยู่พื้นที่แกลงก็ที่ร้านจะมีพันธุ์หญิงงามครบนะครับแล้วก็มียาฆ่าแมลงคือพูดง่ายว่าเป็นร้านที่ทำสวนเพราะนั้นก็จะเข้าใจชาวสวนด้วยกัน
ครับผม ด้วยเลยใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ถ้าถูกใจคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ไลฟ์นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ